สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ช่างผมพาเพื่อนมาซ่อมพัดลมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อาการแบบไหนเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวก็มาดูกัน เป็นพัดลมตัวสูงนะครับคอยาว เอ่อ มาเสียบปลั๊กกันดูก่อนนะครับว่ามันหมุนหรือเปล่านะครับ อืมเบอร์สองเบอร์สามครับ อาการเหมือนไม่มีแรงหมุนครับนี่ค่อยๆ แล้วก็อันนี้เบอร์หนึ่งนะครับเรากดเบอร์หนึ่งดู ลักษณะนี้น่าจะเป็นที่ แกนติดบูชติดแล้วก็ซีน่าจะเสื่อมอันนี้อาการง่ายๆนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการซ่อมแล้วก็วิธีการทำอย่างไรให้เสร็จเร็วแล้วก็ไม่เสียหายนะครับมาดูกันเลยครับ ครับก็เหมือนเดิมครับถอดตะแกรงแล้วก็ถอดตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ถอดด้านหลังออกนะครับ ครับตัวนี้หมุนมาฝั่งนี้นะครับเพื่อนครับนี่หมุนมาฝั่งนี้นะครับทางนี้เข้านะครับทางนี้ออกนี่ครับออกออกนะครับ เสร็จแล้วก็ใบออกครับผม ครับพอเราเอานั่นออกเราต้องเอาแกนสายออกด้วยนะครับ <coughs> เวลาเราเอาใบออกนะครับปรากฏว่ามันดึงไม่ออกครับมันแน่นครับเราใช้น้ำมันจักรนะครับหยอดไปที่แกนก่อน หยอดให้มันลื่นนะครับนิดนึงนะครับเสร็จแล้วก็ มือสอดไปด้านล่างนะครับแล้วก็ยกขึ้นมานิดนึงแล้วก็เคาะออก เหมือนใบจะแตกครับดังแป๊ก ค่อยๆเคาะนะครับผม โอเคครับ ต้องระวังนะครับเพราะว่าใบอาจจะร้าวได้นะครับเคาะแรงๆพอมาถึงตอนนี้เราก็หมุนอย่างนี้เลย โอเค เราก็จะมารื้อกันเลยครับผม ขั้นตอนการรื้อก็มีไม่ยากนะครับเกาะน็อตออกสี่ตัว เราจะเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วย ตัวล็อกใบนะครับ นี่ก็มีน็อตสามตัวเองครับผม เสร็จแล้วก็ดึงออกครับเก็บไว้ให้ดีนะครับน็อตก็เก็บไว้ให้ดีนะครับ เรามาเอาตัวล็อกใบออกครับผม ก่อนซ่อมพัดลมหาอะไรรองแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่รองเท้าด้วยนะครับเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับเพราะว่า อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับเราหาตะปูสองนิ้วนะครับมา ออก เสร็จแล้วก็ตะปูสองนิ้วส่งไปเลยครับผม นี่ออกได้ นี่บูทหลุดแล้วนะครับนี่ ลองหมุนมาอีกฝั่งหนึ่งครับจะออกไหม ฝั่งหนึ่งออกนะครับ โอเคตัวนี้เราก็เก็บไว้ให้ดีนะครับแล้วก็เก็บตะปูไว้ใช้ในการต่อไป บูทหลุดนะครับ ระวังสายอันนี้ ถ้าเป็นเชือกมัดตรงนี้ไม่ขาดง่ายๆนะครับเราก็แค่เอาน็อตสี่ตัวออกก่อนนะครับ ในการถอดน็อตทุกครั้งครับเมื่อน็อต ตัวที่หายากก็คือน็อตตัวฝาปิดนี้ครับเราจะ ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ถอดน็อตสี่ตัวออกครับผม เสร็จแล้วก็ถอดออกมาครับ ปรากฏว่าบูชติดนะครับนี่บูชติด ต้องเปลี่ยนบูชใหม่แกนใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันครับ นะครับ ก็งัดออกอย่างนี้นะครับ ว่าจะบอกอยู่ครับ ทีนี้ผมก็จะเอานี้ออกนะครับ เดี๋ยวนะ วับ มาทางใหม่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนบูทก่อนนะครับ เพราะว่าแกนเราไม่มีนะครับ ตัวครอบตัวนี้ถ้าเราข้อออกแรงนะครับ มันจะเบี้ยวนะครับ เราจะแต่งนิดนึง เสร็จแล้วเราก็นำบูทมานะครับ ก็สวมเข้าไป แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ ตัวนี้หงายขึ้นแบบนี้นะครับหนึ่งจะเป็นขอบ ใส่เข้าไปก็ ให้มันลงล็อกนะครับแค่นั้นเองนะครับ พอมันเข้าไปทั้งสามสามแง่งแล้วนะครับ เราก็ใส่ครอบเข้าไป โดยการตะแคงนะครับ ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งเข้าไปก่อน เสร็จแล้วแล้วก็เอาไขควงปากแบนมานะครับ แบบนี้ นะครับ ทีนี้เวลาการเคาะนะครับ เราจะเคาะเบาๆค่อยๆเข้าไปทีละน้อยนะครับ ครับก็ใช้ได้แล้วครับ ก็ใส่นี่เข้าไป เสร็จแล้วแล้วก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับ เพราะว่าขดลวดเรายังใช้ได้อยู่นะครับ ก็เช็ดนิดนึงนะครับ มันออกมายากเพราะว่ามันติดนะครับ ครับผมเดี๋ยวด้านหลังผมไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าแกนมันมันไม่มีรอสึกหรอมากนะครับ เราก็เปลี่ยน อ่าเฉพาะแกนกับบูชข้างหน้านะครับแค่นี้เนาะแล้วก็ C นะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกัน ส่วนด้านหลังเราเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้ออะไรที่อมรนะครับ เพราะว่าอะไรผมหมดนะครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가 고
ครับ ก็ตัวนี้นะครับที่ซื้อมาเมื่อสักครู่นะครับ
기다 리 다 지 쳐 그만 널 놓
นี้ผมซื้อแกนมาสองตัวครับพอดีมันเหลือสองตัวนะครับ แล้วก็เอา ซี หนึ่งจุดแปด มาตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมซื้อที่ร้านอมรนะครับ สาขาโลตัสนะครับบางแคเนาะ ครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแกนกันครับ ทีนี้แกนมันมีร่องกับไม่มีร่องครับ ตัวนี้เป็นตัวไม่มีร่องนะครับ แต่ตัวนี้มีร่องนะครับ เราก็ เขาใช้กิฟต์นะครับ แต่เราใช้บูทยางนะครับ เป็นตัวรองเนาะ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ง่ายๆครับสำหรับการเปลี่ยนแกนพัดลมไม่ยากเลยนะครับ ก็ถอนเก่าออกก่อน นี่ครับ ถอดตัวนี้ออกก่อน เก็บเอ่อเก็บตัวนี้ไว้ใช้งานต่อนะครับ เสร็จแล้วก็เคาะตัวเดิมออกครับ โอ้เจ็บ ต้องหาที่รองครับ เสร็จแล้วก็เอาตัวเดิมครับตอกเอาตัวใหม่ครับตอกยัดเข้าไปเลยนี่ออกแล้วครับผม เรามีค้อนหรืออะไรก็ได้ครับตอกเข้าไปเลยครับ ก็ระวังมือนะครับตอกผิดแล้วมันจะโดนมือ แล้วก็เอาตัวเดิมมาวัดดูครับว่า อ่า ความยาวผมได้หรือเปล่า ครับเราวัดกันตรงนี้ นี่รอยรอยที่มันอยู่ในร่องครับเป็นขาวๆประมาณนี้นะครับ โอเคน่าจะ น่าจะได้เลยครับอันนี้ยาวนิดนึงครับเลยมาหน่อยนึงเคาะกลับคืน โอเคครับ แล้วก็ไปหาบูทยางมาครับบูทยางท่านเพื่อนอยากจะได้บูทยางก็สั่งที่ผมได้นะครับ ก็ นี่ครับบูทยางประมาณนี้ครับ เราจะใส่ยังไง แล้วเรามาวัดดูครับว่ามันได้ไหม โอเค น่าจะได้แล้วครับ เหมือนเหมือนจะเล็กนิดนึงนะครับเราก็ใส่ตัวรองตัวนี้เข้าไป ตัวเดิมมันนะครับ เดี๋ยวผมใช้ตัวนี้ลองนิดนึงครับ ฝั่งนี้หน่อยนึงนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาใส่ดูนะครับเราก็ดึงดูว่าระยะชักมันไกลหรือเปล่านะครับถ้าไกลเราต้องหาอะไรรองเพิ่มนะครับ อันนี้เราก็ใส่เข้าไปเลย อะไรหล่นไป เหมือน เหมือนจะไปฝั่งนู้นเยอะเกินหรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองใส่สวมดูก่อน สวมเสร็จแล้วลองดึงดูครับ โอเคแค่นี้ได้นะครับนี่ถ้าระยะนี้ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะใส่ น้ำมันจักรก่อนครับฝั่งนี้ เราใส่ทั้งสองฝั่งเลยครับน้ำมันจักร ฝั่งนู้นผมใส่ไปแล้วเนาะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ประกอบเลยครับหันให้ถูกทางนะครับ หันขึ้นข้างบนนะครับ นี่ครับหันฝั่งนี้ขึ้นข้างบนนะครับ บางทีเราหลงเราหันลงล่าง นี้เราก็ใส่น็อตนะครับทีนี้ก็เราจะ เปลี่ยน ซี ด้วยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยน ซี กันเลยครับ ครับเพื่อนครับเวลาเราขันน็อตนะครับเราขันให้ตึงมือครับ ขันจนไม่ไปเลยครับนี่ครับทั้งสี่ตัวเลยนะครับ พอมันตึงมือแล้วเราก็ลองมาหมุนดูครับว่ามันหมุนคล่องหรือเปล่าโอเคหมุนคล่องนะครับเราก็ประกอบเลยครับผม ครับเพื่อนครับหลายคนสงสัยว่า มีขั้วบวกขั้วลบไหมครับ C ไม่มีขั้วบวกขั้วลบนะครับใส่ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ครับเมื่อวานเพื่อนๆถามเข้ามาเนาะ ก็ใส่ซ้ายได้ขวาได้นะครับทีนี้ C ผมซื้อมานะครับ หนึ่งจุดแปด ก็ใส่ได้เหมือนกันครับอันนี้ใช้ C หนึ่งจุดห้า นะครับแต่ว่า C หนึ่งจุดห้า ไม่มีนะครับเราใช้ C หนึ่งจุดแปด แทนได้นะครับเราก็อย่าถึงสองนะครับถ้าสองเราขดลวดจะร้อนนะครับ สังเกตว่า C เราได้มาใหม่นะครับมันเป็นสายดำทั้งสองข้างนะครับใส่สลับข้างได้นะครับ ทีนี้เวลาเราใส่เราไม่เราใช้ตะหดจะสะดวกสบายนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับก็เอาตะหดใส่ไปก่อนนะครับไม่มีหัวแรงก็ใช้ได้นะครับสำหรับตัวมีสายเนาะถ้ามีหัวแรงก็บักกีเอานะครับ ก็ใส่เลยนะครับก็พันเข้าไปแน่นๆนะครับสองเส้นเลย นะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับพันเข้าไปสองเส้นเลยครับ เสร็จแล้วก็ใช้ตะหดที่เราสวมเข้าไปเมื่อสักครู่นะครับดึงมานะครับแล้วก็คลุมไป นะครับ ก็คลุมไป แล้วก็ไปเช็คนะครับแล้วก็ลนไปที่ท่อหดนะครับที่เราคลุมเข้าไปนะครับ อย่าให้สายท่อหดมันแหลมออกมาข้างนอกนะครับไอ้ที่เราพันพันให้ดีๆนะครับ เสร็จแล้วครับผมทีนี้เราจะประกอบนะครับเราก็มาทดสอบดูกัน ครับเพื่อนครับเวลาเราใส่เข้าไปนะครับ อ่าบูทตัวนี้นะครับมันมันลึกนะครับเราใส่บูทเก่าเข้าไปลองได้นะครับเพราะว่าเราปิดฝามันไม่ถึงนะครับ ครับเราใส่บูทเก่าเข้าไปลองได้นะครับบูทที่เราทิ้งแล้วนะครับเราก็ หมุนหมุนให้มันถึงนะครับถ้าไม่ถึงแล้วมันจะโยกออกมานะครับ ครับผมก็ผมลองแล้วนะครับเมื่อสักครู่ลองให้เพื่อนได้ดูอีกรอบนะครับ นี้เบอร์หนึ่งนะครับเปลี่ยนซีเปลี่ยนแกนแล้วกดสายนะครับ นะครับเปลี่ยนซีเปลี่ยนแกนเป็นบูชข้างหนึ่งนะครับนี่ครับก็หมุนปกตินะครับสำหรับเพื่อนที่ หลายคนเปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกนแล้ว มันไม่หมุนมันไม่ไปนะครับ ก็สันนิษฐานว่าใส่บูชไม่ดีอย่างที่สองก็คือขดลวดเสียนะครับเราก็ลองแก้ไขสองอย่างนี้นะครับลองถอดออกมาใส่ใหม่ถ้าใส่ยังไม่หายก็เปลี่ยนขดลวดใหม่นะครับ ทีนี้เราก็ส่งลูกค้าได้เลยนะครับสำหรับพัดลมตัวนี้ก็การไม่มีแรงบูชหลวมนะครับ
갑 자 기 내게 나 타나 준 너
ก็เปลี่ยนนิดง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้มีประโยชน์กดติดตามผมด้วยนะครับกดรูปกระดิ่งด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่
난 아 무 말 도 할 수 가 없었.
ขอบคุณทุกท่านเลยครับ